นี่นะคะท่านผู้ชมคะวันนี้แอดก็จะมาขอโชคขอลาภกับกิ่งไม้นำโชคไปฝากกับ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ
ซื้อน้ำแดง
ก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านตั้งจิตอธิษฐานไปพร้อมกับแอดกันนะคะ
พ่อเจ้าพ่อ
วันนี้แอดก็ซื้อน้ำแดงแล้วก็
เส้นไหว้
ขนมมาถวายกุมารนะคะ แล้วก็เจ้าพ่อต้นพอกนะคะ
ทั้งบนทั้ง
ก็จุดธูปเก้าดอกนะคะ ท่านผู้ชมก็อธิษฐานขอโชคขอลาภกับ
เทียนของ
เจ้าพ่อต้นพอกและก็กิ่งไม้นำโชคนะคะ
ที่เจ้าทาง
ขอให้เข้าอีกในงวดนี้นะคะ ท่านผู้ชม
พ่อเจ้าแม่
งวดที่ผ่านมาก็เข้าเต็มๆเลยค่ะ บนล่างค่ะ ท่านผู้ชมคะ งวดนี้ก็เลยตามต่อนะคะ
โปรด
เดี๋ยวค่อยไปส่องดูตัวเลขพร้อมกับแอดเลยนะคะ
แล้วก็ แฟนช่องของช่องละออง channel มีโชคมีลาภร่ำรวยถูกหวยไปด้วยกันขอให้ลูก มองเห็นตัวเลขที่มีโชคด้วยเจ้าค่ะงวดนี้ลูกหลาน งวดที่ผ่านมาท่านให้ถูกแต่ลูกไม่ได้ซื้อ งวดนี้ลูกมาขอแก้ตัวขอให้ท่านให้โชคให้ลาภใหม่ จะได้มีโชคลาภร่วมกันร่วมกัน สร้างทำบุญด้วยกันที่วัดเรือล่มขอประทานโชคลาภให้กับช่องละออง channel ด้วยเถิดเจ้าค่ะสาธุสาธุสาธุ
สวัสดีนะคะท่านผู้ชมคะพบกับช่องละออง channel นะคะ ก็วันนี้แอดมาอยู่ที่วัดเทพชัยมงคลบ้านขยองนะคะ หรือว่าวัดเรือล่มนะคะ ท่านผู้ชม วันนี้บรรยากาศก็จะเงียบไปหน่อยนะคะ ก็เป็นวันพระนะคะ ท่านผู้ชมคะ อยากจะมาตามตัวเลขจากกิ่งไม้นำโชคไปฝากกับ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ค่ะก่อนอื่นแอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานด้วยนะคะ ซึ่งงวดที่ผ่านมาเลขกิ่งไม้นำโชคก็เข้าทั้งบนทั้งล่างนะคะ ท่านผู้ชมแอดก็มาขอเองนะคะส่องเองค่ะท่านผู้ชม เห็นหนึ่งห้ากับเก้าห้านะคะ เข้าเต็มๆเลยค่ะ แต่ก็เสียดายมากๆนะคะ ที่แอด ไม่ได้ เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภกับกิ่งไม้นะคะ ท่านผู้ชมคะเพราะว่างวดที่ผ่านมาแอดก็จะมั่นใจเลขตายายพญาบึ้งนะคะ ก็เลยจัดหนักนะคะ ท่านผู้ชมก็เลยไม่โชคดีนะคะ วันนี้ก็อยากจะมาตาม ตัวเลขจากกิ่งไม้ไปฝากกับ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ก็แอดได้เซ่นไหว้เสร็จแล้วนะคะ ท่านผู้ชมจุดธูปเก้าดอกกับเทียน หนึ่งคู่นะคะ แล้วก็ วันนี้ก็ซื้อน้ำแดงกับขนมมาถวายกุมารนะคะ เดี๋ยวแอดจะให้ท่านผู้ชมดูตัวเลขงวดที่ผ่านมานะคะ ตัวเลขก็ยังอยู่นะคะ นี่นะคะ งวดที่ผ่านมาแอดก็เห็นตรงจุดนี้นะคะ ตรงจุดนี้นะคะ ท่านผู้ชมหนึ่งห้านะคะ ตรงนี้เป็นเลขหนึ่ง ตรงนี้เป็นเลขห้านะคะ ก็งวดที่ผ่านมาแอดก็มองเห็นเป็นหนึ่งห้าห้าหนึ่งนะคะ ตัวเลขยังอยู่ชัดมากๆค่ะท่านผู้ชม หนึ่งห้าห้าหนึ่งนะคะ แล้วก็ห้าเก้าแอดก็จะมองเห็นตรงจุดนี้นะคะ ตรงนี้เป็นเลขเก้านะคะ ข้างหน้าเป็นเลขห้านะคะ วันนั้นแอดก็มองเห็นเป็นห้าเก้าเก้าห้านะคะ ก็เข้าเต็มๆนะคะ บนล่างค่ะท่านผู้ชม วันนี้ก็เลยอยากจะมาส่องให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านส่องไปกับแอดนะคะ ใครเห็นเป็นตัวไหนก็คอมเมนต์บอกด้วยนะคะ ท่านผู้ชมคะ ตัวเลขก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ ตรงที่แอดเห็นงวดก่อนนะคะ ห้าเก้าเต็มๆค่ะท่านผู้ชม งวดนี้ใครเห็นเป็นตัวไหนก็คอมเมนต์บอกด้วยนะคะ ตรงนี้ก็เหมือนเลขห้าอีกนะคะ ท่านผู้ชม ข้างล่างก็เหมือนเลขแปดนะคะ ตรงจุดที่เห็นห้าเก้านะคะ ก็จะมองเห็นเป็น ห้ากับแปดนะคะ ท่านผู้ชม หรือไม่ก็ห้าหกนะคะ เพราะว่าเลขหกจะ เอียงเอียงหน่อยนะคะ ท่านผู้ชม ตรงนี้ก็มองเห็นเป็นห้าหกเหมือนกันนะคะ หรือไม่ก็ห้าแปดนะคะ ก็มอง เลขหกกับเลขแปดก็คล้ายๆกันเหมือนกันนะคะ ถ้ามองในมุมหนึ่งนะคะ ก็จะเห็นเป็น ห้าหกหรือไม่ก็ห้าแปดนะคะ ตรงจุดนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวแอดก็จะให้ท่านผู้ชมดูจุดเดิมนะคะ ท่านผู้ชม ตรงนี้ก็เห็นเลขสองนะคะ เลขสองเพิ่มนะคะ ท่านผู้ชม ข้างหน้าก็เป็นเลขห้านะคะ ก็ตรงจุดเดิมนะคะ ท่านผู้ชมแต่ว่า ข้าง ข้างหลังจะเป็นหนึ่งห้านะคะหนึ่งห้าก็ออกไปแล้วนะคะ ท่านผู้ชม แต่ว่าเหลือข้างหน้ามองเห็นเป็น ห้ากับสองนะคะ แอดมองเห็นเป็นห้ากับสองนะคะ ท่านผู้ชม ไม่ทราบว่าท่านผู้ชมทางบ้านจะมองเห็นเหมือนกับแอดไหมคะ แล้วก็ ตรงดำๆตรงนี้ก็เหมือนห้ากับศูนย์นะคะ ตรงดำๆเหมือนห้ากับศูนย์นะคะ เลขศูนย์ดูแปลกมากๆนะคะ ท่านผู้ชมเหมือน ใบหน้าคนเลยค่ะ ในสายตาของแอดก็มองเห็นแบบนี้นะคะ ตรงเลขศูนย์คล้ายๆรูปกุมารนะคะ ท่านผู้ชม มีตา มีตา มีจมูกนะคะ ไม่ทราบว่าท่านผู้ชมพอจะมองเห็นเหมือนกับแอดไหมคะ ก็เห็นเป็นห้าศูนย์นะคะ ตรงจุดนี้นะคะ ตรงนี้เป็นห้าตรงนี้เป็นศูนย์นะคะ ข้างบนตรงนี้จะเป็นเลขห้ากับสองนะคะ หนึ่งห้าก็ออกไปแล้วนะคะ ท่านผู้ชมไม่ต้องเอานะคะ เพราะว่าออกไปแล้วนะคะ เหลือห้าสองกับห้าศูนย์นะคะ ตรงจุดนี้นะคะ
ตาเครื่องเยพอ
แอดก็อยากจะให้ท่านผู้ชมทางบ้านส่องด้วยสายตาตัวเองมากกว่านะคะ เพราะว่าบางท่านอาจจะมองเห็นตัวเลขที่มีโชคนะคะ แล้วก็ตรงจุดนี้แอดก็เห็นตัวเลขเหมือนกันนะคะ ท่านผู้ชม ตรงนี้ชัดเหมือนกันนะคะ หกห้าเหมือนกันนะคะ ท่านผู้ชม ถ้าสามตัวก็ ห้าหกห้านะคะ ตรงจุดนี้มองเห็นเป็นสามตัวนะคะ ท่านผู้ชมเห็นเป็นห้าหกห้านะคะ ก็ชัดมากๆเหมือนกันนะคะ แต่ว่าสองตัวจะชัดกว่านะคะหกห้าค่ะ ก็ส่วนมากสามตัวจะไม่เข้านะคะ ท่านผู้ชมก็จะเข้าสองตัวนะคะแอดคิดว่าน่าจะลุ้นสองตัว น่าจะดีกว่านะคะ ท่านผู้ชม ก็มีหกห้าห้าหกนะคะ แล้วก็ห้าสองสองห้านะคะ แล้วก็ ห้าแปดแปดห้านะคะ วันนี้แอดก็ให้สามหางนะคะ ท่านผู้ชม ตรงนี้ก็เป็นหกห้าห้าหกนะคะหกห้าห้าหกนะคะ ตรงนี้ก็ ห้าสองสองห้านะคะ ข้างล่างเป็นห้าศูนย์ศูนย์ห้า ก็วันนี้แอดก็จะให้สี่หางนะคะ ท่านผู้ชมทั้งหมดเห็นเป็นสี่หางนะคะ มีหกห้าห้าหก ห้าสองสองห้าแล้วก็ห้าศูนย์ศูนย์ห้านะคะ แล้วก็ห้าแปดแปดห้านะคะ ก็งวดนี้แอดก็จะให้ไปสี่หางนะคะ ท่านผู้ชมคะ ก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านพิจารณาดูนะคะสำหรับตัวเลขกิ่งไม้ในวันนี้นะคะ ท่านผู้ชมแม่นมากๆนะคะ แอดคิดว่าท่านจะให้โชคอย่างต่อเนื่องนะคะ เพราะว่าเข้าทั้งบนทั้งล่างเลยค่ะ ท่านผู้ชม งวดก่อนเข้าทั้งบนทั้งล่างนะคะ ก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านพิจารณาดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ท่านผู้ชมคะสำหรับกิ่งไม้นำโชคกิ่งนี้นะคะ ก็ถ้าชอบก็ซื้อนะคะ ท่านผู้ชมไม่ชอบก็ผ่านนะคะ เพราะว่าแอดก็นำเสนอเป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ ส่วนจะเป็นตัวเลขที่ใช่หรือไม่ใช่นะคะ ก็แล้วแต่บุญวาสนานะคะ ค่ะสุดท้ายนี้แอดก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีไปกับกิ่งไม้กิ่งนี้นะคะ ค่ะโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ